สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ มาต่อกันที่ EP 2 นะฮะ ในเกม Mini World ก็ตามที่พูดไว้ฮะ ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อน ยังไงก็ต้องสร้างบ้านอยู่ดีฮะ เพราะว่า ต้อง เดี๋ยวมีมอนมาบุกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบ้านเนี่ยก็เป็นสี่เหลี่ยม มันไม่ใช่บ้านอ่ะ มันเป็นกรอบเฉยๆนะฮะ ขอแค่มีที่อยู่ก็พอครับ บางทีอาจจะมีเสียงแบบกุกกุกกักๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เล็บผมมันติดหน้าจอมือถือครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ไปตัดไม้มานะครับ เดี๋ยวจะ ไปคาบเป็นบล็อกละ บล็อกไม้ แผ่นไม้นะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ขอวางแผนกัน ปกติแล้วทุกครั้งที่ผมสร้างบ้านในเกมนี้นะ ผมจะทำห้องใต้ดินนะครับ ผมไม่ค่อยทำชั้นสองนะ ส่วนใหญ่ผมทำแต่ห้องใต้ดินนะ โอเค ผม วางหลังคาเสร็จแล้วนะ ต่อไปก็เจาะประตู ตรงนี้ อันนี้อะไรเนี่ย เอาปลาพลาด เดี๋ยวออกไปมาได้แป๊บนึง ปลาไปไหนแล้ววะ โอเค เมื่อกี้ ตัวอะไรอ่ะ หยุดนี่เหรอ วัวเกมนี้มันแปลกๆนะ มันมีเข่าด้วยอ่ะมันมีนอด้วย เข้าประตูไม่ได้โอ้ย ระบบกระโดดออโต้นี่มันก็ลำบากนิดนึงฮะ ก็ตรงที่ว่ามันเจออะไรก็กระโดดหมดเลย หนึ่งปึ๊บโอเคได้เนื้อมาละแล้วก็ได้หนังด้วย ของเต็มเดี๋ยว ต้องทำกล่องละ เอาวางไว้ตัวนี้ก่อนครับแล้วก็ ของเก็บ เดี๋ยวขอไปเก็บเนื้อก่อนครับผมกลัวมันหายนะ อุ้ยมืดแล้วด้วย จะเข้าบ้านแต่ละทีนี่ก็โคตรจะลำบากเลยฮะมันกระโดดออโต้นะมันก็เลยกระโดดมั่วไปหมด จะปิดระบบ กระโดดออโต้ก็ขี้เกียจกระโดดเองฮะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะเดี๋ยวจะเอา เหล็กไปเผาก่อน แล้วก็ค่อยนอนนะ พื้นที่มันค่อนข้างแคบนะครับ เพราะว่าตัวผมจะทำห้องใต้ดินเพิ่มนะ หรือบางทีอาจจะไม่ทำก็ได้นะ เพราะว่า บางทีอาจจะทำชั้น2แทนนะครับ ระหว่างนี้ก็นอนครับผม โอเคสาวละ ก็ เดี๋ยวจะไปปลูกผัก เดี๋ยวเอาเหล็กก่อน ผมจะทำถังน้ำนะ อันนี้ โอ้ ขยะไนท์ ไม่มีอ่ะ ต้องเอาถังไม้ธรรมดา ต้องเอาแผ่นไม้ด้วย โอเค ได้ถังน้ำมาแล้ว ผมจะไปตักน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวหาแม่น้ำก่อน โอ้โห จิบหายแล้ว ตัวนี้อันตราย มันจะระเบิดบ้านเรา ต้องรีบถอยให้ห่างครับ ดูมันจ้อง ต้อง อ้อมไหมครับ ถ้าไปตรงๆนี่เจอระเบิดแน่นอน ตรงนี้มีปลาด้วยนะครับ น่าจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาก็ดีนะ แต่ว่าต้อง ขุดทรายก่อนครับ ต้องขุดทรายทำให้พื้นมันเรียบก่อน ผมว่าด้านล่างมันเป็นอะไร หลุมไปดันเจี้ยนหรือเปล่า น่าจะหลุมธรรมดามั้ง ถ้าหลุมแบบขุดดินทรายไปเจอดันเจี้ยนนี่แบบชิบหายเลยนะ ต้องถมดินก่อน ผมไม่ชอบลงดันเจี้ยนผ่านแม่น้ำนะครับ หรือว่าผมจะ ปลูกผักไว้แถวนี้ดีนะ เพราะว่าแถวนี้ใกล้น้ำ แต่ว่าถ้าเราเดินไปทางนั้นมันก็ไกลเกินไป แล้วก็ขุดตรงนี้ก็แล้วกัน แถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ พื้นที่ราบ แล้วก็มีสัตว์ มีอาหารนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปครับ จอบแล้ว แล้วก็จะเอาเมล็ดมาปลูกด้วย ไว้ถ้ามีเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มเดี๋ยวค่อยขยายฟาร์มเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน เพราะว่ามีเมล็ดแค่ไม่กี่อันนะ ที่ผมขุดตรงนี้นะเพราะว่าผมจะปลูกฟักทองนะครับ โอเค ปลูกเสร็จแล้ว ต่อไปก็เอาเมล็ดข้าวสาลีนะครับ มาปลูก ต้องวิ่งกลับไปอีกรอบเลยเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย แมงมุมอ่ะ ต้องจัดการละ ได้ขาแมงมุมมา ก็ แป๊บนึง ได้ละหลุมดิน ต้องถมดินตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ขุด โอเค ดอกทานตะวันแถวนี้มีเยอะนะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็เอาอันนี้มาปลูกแค่ต้นเดียวก็พอมั้ง ปลูกผักเสร็จแล้วครับ part นี้ก็ สร้างบ้าน กรอบสี่เหลี่ยมนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ทำฟาร์ม ปลูกผักเรียบร้อย ก็ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้า ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม